ใครที่ไม่อยู่ในงานถือว่าสละสิทธิ์นะครับ แล้วก็อนุญาตให้ทุกท่านนะครับ ตอนที่มารายงานตัวนำบัตรประชาชนมาด้วย หรือพาสปอร์ตมาด้วยนะครับ เพื่อมารายงานตัวกับที่ทีมงานของเรานะ และ หนึ่ง คนได้ หนึ่ง สิทธิ์เท่านั้นนะครับสำหรับอันดับที่หนึ่งถึงห้าสิบ นะ หนึ่ง คน หนึ่ง สิทธิ์เท่านั้นนะครับ ใครที่รับไปแล้วจะไม่มีสิทธิ์ในสิทธิ์อื่นๆนะครับ เอาล่ะ ผมเชื่อว่าแฟนๆทุกคนวันนี้เราลุ้นกันมาเยอะมากๆ เออ
งั้นเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแล้ว
ใช่อาบน้ำแล้วป๊าป๊ายังเลย
อ้าว อ่ะ มา เดี๋ยวเราจะรอสักครู่ สิบ ท่านแรกนะครับ เดี๋ยวเราให้ทำการถ่ายรูปเป็นดิจิตอลนะ สามต่อ
ครบแล้วป่ะครับ
เก่งมากครับลูก
哦，现在的话，我手里有一个忠粉的信息啊，这个朋友叫钱杰，
โอเค
钱杰朋友，你的手机尾号是八八零。
ไม่ซ้ำนะไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ครบยังคนสุดท้าย อันนี้ไม่ซ้ำแน่นอน
เซียนฉีเซียนฉี
เดี๋ยวนะ อีกหนึ่ง
คนสุดท้ายนะครับ
มีมี
พี่ณภัทรแก้วพิจิตรครับ พี่ณภัทรแก้วพิจิตรอยู่ไหม
อยู่ไหนเอ่ย
เย้ พี่ณภัทรแก้ว
ใช่ไหมอ่า อันนี้ฮะ คุณ ถังสู้หญิง คุณถังสู้หญิง อ่าเดี๋ยวเราให้ทางพี่ล่ามจีนช่วยพูดนะ อีกทีหนึ่งนะ อาจจะอ่านผิดนะ ขออภัยด้วยนะครับ นะ อ่าจับต่อเลย จับต่อเลย อย่าเพิ่งหมดหวัง เชื่อผมเอออย่าเพิ่งหมดหวัง อาจจะเป็นเราก็ได้ อีกสามกลุ่มอีกสิบห้าคน อะไรนะฮะ ชื่อเรามาตอนไหนใช่ไหมฮะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เร็วๆนี้ coming soon coming soon ชื่อเราอาจจะใกล้มาแล้ว
ออนอนง อ้าวซ้ำแล้วเนี่ย ซ้ำ
ใช่ฮะ เดี๋ยวเราเอากลุ่มต่อไปขึ้นมาก่อน
อ้าวนึกว่าให้กลับเผื่อ
ยัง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 เมื่อกี้ครบห้าท่านแล้ว
อ่าอันนี้ อันนี้เผื่อไว้เอาอันนี้เผื่อไว้
อันนี้เผื่อไว้ อันนี้เผื่อไว้คนต่อไปนะ ถ่ายรูปก่อน
พี่ออกไปแค่นี้เหรอ อะไรนะ ฮะ ตัวแบบ เออเออ ซัง
ว่าตังมึนไปหน่อย ตังทรงตัวไม่อยู่
แล้วซังไปสตาร์ลิมปิกไหมครับลูก
อะตังเหรอ
ใช่ครับ
ความรัก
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 มีความรักกับป๊าป๊าตั้งแต่เมื่อไหร่
โอเค ครบทั้งห้าท่านแล้วนะ
โอเคครับ
อ่ะ
มองเห็นแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอรู้ก่อนนะเดี๋ยวอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวให้ให้ทาง
อย่าเพิ่งอ่านอย่าเพิ่งอ่าน
พี่จีนเขารอก่อน อ่า โอเค เขาแบบบอกเป็นรางวัลปลอบใจ โอเคไหมให้เขาอวยพรแบบปีใหม่ให้นะ เข้าใจนะว่าหลาย ๆ ท่านวันนี้ห้าสิบท่านเนาะ อาจจะมีหลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรวันนี้เราได้อยู่ในงานได้มาเจอกับคุณเตคุณนิวและโพกศักดิ์นะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสุขนะวันนี้นะ โอ้เห็นเห็นหน้าหลายคนแล้วรู้สึก
เป็นไรก็
อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับนี่เขาบอกว่าไม่ได้รางวัลอยากกลับบ้านแล้ววันนี้เอาเอาโอเขาหน่อยเอาโอเป็นแฟนหน่อย
然后我们第二轮的就是和我们明星一起单独拍的那个，等一下我们活动结束之后，在我们主舞台的左边的柜台去领取就好了。谢谢朋友们，谢谢。
โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับ ให้ทั้งสามท่านได้ลงไปพักสักครู่ แล้วเดี๋ยวมาพร้อมกับสิ่งที่พิเศษมากๆอ่ะอ่าเสียวอ่ะ โอเคอ่ะ เอางี้เอางี้เอางี้สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
มาเลี้ยงหนูมาตั้งนาน
เอางี้ เดี๋ยวเราขออนุญาตให้ทั้งสามท่านได้พักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาพร้อมกับเซอร์ไพรส์พิเศษให้กับแฟนๆในวันนี้ครับ
ย่าคนนี้เจเจชอบแย่งหนูร้องอะท่อนเนี้ย ชอบแบบนี้อะใช่ไหม อ่ะครั้งนี้หนูให้ช่วยไหมหรือหนูจะให้
อาตังให้เจเจกับคุณยายช่วยเหรอ
อ่า
โอเค
โอเคโอเค
หรือหนูหนูแรปไหมหนูชอบแรปไหม
ได้ได้เลยเดี๋ยวตังแรปให้
โอ้ โอเค
อ่า โอเคครับมาครับ
เอาเลยครับ
โอ้โห พูดดังๆสิว่าเพราะไหม ชอบไหม สนุกไหม แฟนๆหน่อยวันเนี้ยเมื่อกี้แอบคุยกับแฟนๆทั้งห้าสิบท่านคือเป็นผู้โชคดีเนาะแต่มีอีกหลายท่านเลยที่วันนี้เขาไม่ได้รางวัล
ยังไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ปลอบใจว่าขอโอเขาหน่อยอ่ะโอโอเขาหน่อย
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาขึ้นมาถ่ายรูปทีละคนนะ
ไอ้ เฮ้ย ปลอบใจวิธีนี้เลยนี่ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
เลย
ซันแม่นมกวักมือแล้วลูกแม่นมดุแล้ว
แม่นมบอกมือแล้วลูก
ตามไปหาแม่นมมา
หรือเรารับยังไงดีฮะ รับเลยได้ไหม
ทั้งสองยังไงดี